และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ เพราะผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic เหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้ก็เป็นวันที่ผมเนี่ยเพิ่งจะว่างกลับบ้านมาอัดคลิปนะครับ แล้วพอดีมันมี Master Skill มาก็หลายๆ คนคงจะไม่ค่อยเข้าใจรวมถึงมือใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า Master Skill เนี่ยมันคืออะไรเขาพูดขึ้นมันคืออะไรนะครับ ก็คือว่าเวลาที่ทุกคนเปลี่ยนคลาสสามแล้วเนี่ยทุกคนก็จะมี job หกสิบ ถูกไหมครับ เป็น job ตัน แต่พอเรา job หกสิบ แล้ว มันจะต่อมาเป็น job เก้าสิบ แบบบนหน้าจอเลย ซึ่งตอนนี้ผม job หกสิบหก อ่ะ เราไปดูกันนะครับ โดยเวลาที่เราเล่นเป็น mage เห็นไหมเล่นเป็นคลาสแรกเนาะ แล้วก็เป็นคลาสสอง คลาสสองเสร็จเป็น high class เป็น high high class เสร็จเป็นคลาสสามซึ่งคลาสสามในสายอาชีพผมหรือจอมเวทเนี่ยก็คือ Warlock แล้วพอกลายเป็น Warlock ปุ๊บ เราเก็บ job ได้ หกสิบ มันจะกลายเป็น Master Skill อ่า พอเรา job ตันปุ๊บ เราจะได้ job ใหม่เป็น เก้าสิบ job แบบนี้นะครับ จากเดิม หกสิบ นะ เป็นตันแล้วกลายเป็น หกสิบ เต็ม เก้าสิบ หลังจากนั้นเนี่ยอ่ะผมเก็บมาอีกหกเลเวล ทุกคนจะเห็นว่า Master Skill ก็จะขึ้นมา โดยผมเนี่ยตั้งใจว่าจะมาอธิบายให้ทุกคนเป็นภาษาไทยให้ฟัง โดยเงื่อนไขของ Master Skill นั้นเขาจะระบุไว้ว่าเราเนี่ยต้อง job สามคลาสสามก่อน ซึ่งเลเวลตัน หกสิบ ตามที่ผมอธิบายไว้เมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้น Master Skill ถึงจะล็อกแล้วทำให้ job คุณเนี่ยสามารถเก็บต่อไปได้นะครับ เก็บต่อไปได้ก็คือแบบเมื่อกี้ แล้วทุกๆ point ที่คุณใช้ Up Master Skill เนี่ยจะมีเงื่อนไขอันนี้นะครับ ซึ่งตั้งใจฟังให้ดีนะครับ หนึ่ง Master Skill นั้นจะต้องใช้ Skill Point และ Zeny ในการอัพ ใช่ครับทุกคน ทุกครั้งที่ผมอัพ ผมเสีย Zeny ด้วยนะครับ เลเวลล้าน สอง ล้าน สาม ล้าน กว่าจะอัพแต่ละ skill ได้ใช้เงินร่วมๆร้อยถึงสองร้อยล้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอัพ Master Skill นั้นจำเป็นต้องต้องเตรียมเงินเก็บเอาไว้ด้วย ถ้าหากว่ายังไม่ใจร้อนอะไร ยังไม่ต้องรีบอัพ แต่ผมอัพมาให้ดูแล้วนะครับ ถ้าอัพไปแล้ว reset ไม่ได้ เพราะมันเสียเงินด้วย ผมเสียเงินอัพ skill เลเวลละสองล้านสามล้านเนี่ย ผมจะเสียเงินนั้นไปตลอดกาล อันนี้ก็คือสิ่งที่ทุกคนควรจะรู้มากๆนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรารู้ สาม ข้อนี้แล้ว ทุกคนเข้าใจแล้วไปดูข้อที่สี่ เขาบอกว่าเราก็จะลาก skill นั้นลงมาด้านล่างเพื่อใช้งานได้ตามปกติ ส่วน skill passive พวกนี้ก็จะใช้งานเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อ่า อันนี้คือ basic พื้นฐาน ไม่สามารถที่จะแชร์ข้าม Master Skill ได้ Master Skill ก็คือแถว สอง แถว สาม นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเดี๋ยวจะมีมาอีกในอนาคตตอนนี้ job ตันที่ เก้าสิบ และเดี๋ยวก็จะมีมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอ เก้าสิบ เราลองนับดูไหม สามสิบ เห็นไหมครับ Master Skill ในช่วงแรกเนี่ยเขาเรียกว่าแถวแรกเนี่ยก็จะมีพอดีสำหรับ job เก้าสิบ และแถว สอง มาก็จะมีเพิ่มเติมไปอีก ซึ่งเกมจะไม่มีคลาสสี่นะครับ เกมจะมีระบบ Master Skill มาแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอ่ะผมยกตัวอย่าง ผมก็จะได้ skill ใหม่มาเป็น Spiritual Combo นะครับ เวลาที่เราอัพเสร็จเนี่ย มันจะมีอยู่ตามหลังเรามาแบบนี้ เช่น Warlock และ Spiritual Combo นะครับ มันจะเป็นชื่อของ Master Skill เราต่อเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ไปดูกัน เวลาที่เราอัพเนี่ย มันจะแบ่งเป็น skill Active ใช้งาน แล้วก็ skill Passive แบบอันที่ หนึ่ง อันที่ สอง แล้วก็อันที่ สาม จะแบ่งเป็น skill ใช้งานเพิ่มมาอีก หนึ่ง อัน และจะประกอบไปด้วย skill passive หรือ skill ติดตัวเนี่ยสาม skill นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะได้ skill ใหม่ๆมาแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหม skill ใหม่ๆมาที่เราไม่เคยมีในคลาสนั่นเองนะครับอ่าเราไม่เคยมีเลยทุกคนไปดูในบ้านกัน passive เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนสร้างหุ่นฟางไว้ที่บ้านจะ test ได้ง่ายกว่านะครับ เวลาที่จะ test ว่าธาตุไหนชนะทางอะไรอะไรแบบนี้ครับ ก็แนะนำให้สร้างหุ่นแบบที่บ้านไว้แบบผมนะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ปล่อยหุ่นแล้ว test damage ได้นะครับ ทางขวาก็จะแบบพอจะเดา damage ได้ ทีนี้แล้ว skill แต่ละคนเนี่ยมันจะส่วนใหญ่แล้วมันจะ support กับตัวละครเดิม เช่นอันนี้ผมเนี่ยจะได้ skill Spiritual Combo มา มันจะมี damage ประมาณนึง เป็นธาตุผีธาตุ ghost และตีมอนธรรมดาเนี่ยแรงกว่าคนขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคราวนี้มันจะบอกว่า Napalm Vulcan หรือ Soul Expansion เนี่ย ถ้าหากว่ามีการเพิ่ม damage เนี่ย มันจะไปเพิ่ม Spiritual Combo ด้วยนะครับ เออ ทีนี้แปลว่าเราอัพความรุนแรงในส่วนของ skill อะไรที่กล่าวมาเมื่อกี้ มันก็จะไปเพิ่มในส่วนของ skill Spiritual ด้วย อ่า ทีนี้ยังไงล่ะ เราก็มาลองดูนะครับ ผมเหลือ point อยู่ skill มีผลไหม เรามาลองดู ใช้ Spiritual Combo ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณ สี่แสนแปดหมื่นนะประมาณ สี่แสนแปดหมื่น และถ้าผมไปอัพในส่วนของ Soul Expansion ห้า ล่ะ อันเนี้ยมันจะเพิ่มความแรง แล้วมันทับกันไหม อะไรแบบเนี้ย ทุกคนก็ต้อง test ในสายอาชีพตัวเอง ปั๊บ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 ไม่เพิ่ม แปลว่าไม่ได้เกี่ยวนะครับ ไอเวลาที่ไม่ว่าทุกคนจะเล่นอาชีพอะไรแล้วดูอยู่นะ มันบอกว่าอะไรที่มัน boost Napalm boost Soul Expansion เนี่ยจะเพิ่ม damage เหมือนกัน หมายถึงไป boost ในส่วนของ rune หรือว่าการ์ดหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในนี้นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยเราก็มาดูนะครับ เรามาดูเลย เรามาดูว่า Soul Expansion เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่า Soul Expansion อยู่ทางขวานี้เห็นไหมเราเพิ่มไป อ่าผมลอง reset ทิ้งตะกี้สี่เหลือ สี่หมื่นหกพัน เลย เห็นไหมครับ ทุกคนจะต้อง อ่านดูดีๆในแต่ละสายอาชีพว่านี่ของตัวเองเนี่ยอะไรมันมี rune นั้นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทำให้ดูได้แค่ Wizard เห็นไหมเป็น สี่แปด ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่แปด แล้วมันยังมีอีกมากมายหลายจุดทำให้ความแรงของ skill มันเพิ่มพูนขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยมันก็จะเพิ่มพูนขึ้นไปนะครับ ถ้าทุกคนอัพเต็มทั้งหมดอ่ะผมก็จะลองรีให้ดูนะ ผมอัพ Soul Expansion ทางนี้ตะกี้เท่าไหร่ สี่หมื่นแปดพัน อ่ะแต่ผมอัพเต็มทั้งหมด ผมก็ยังไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ test เลย ผมมาทำคลิปให้ดู สี่หมื่นแปดพัน ไปเท่าไหร่นะ ไป ห้าหมื่นหกพัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันแรงขึ้นครับ อันนี้คือจาก Soul Expansion แต่แล้วมันก็จะเขียนไว้อีกว่าเอ่อผู้อาชีพมันจะมีแบบนี้หมด ทุกคนต้องไปค่อยๆเสาะหาความรู้ไป ซึ่งเดี๋ยวผมจะย้ายไปช่วยดูนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ Wizard มันจะมี skill ที่ว่า Napalm ถูกไหม Napalm มันเขียนบอกไว้อยู่ว่า damage มันเพิ่มจากอะไรบ้าง เราก็มาดู เราก็มาดูว่า เอ้ย มีอันไหนที่มันเพิ่ม damage ที่เข้าข่ายนะครับ ที่มันเขียนเอาไว้บ้าง เนี่ยมี Napalm ไหม Ghost Element ไหมอ่า มันเป็นธาตุวิญญาณ นี่ Ghost Element หนึ่ง Ghost Element สองนะ Ghost Element สาม อาจจะไม่หลักหลักพันหลักร้อยแต่แรงขึ้นนะครับ ไอ้ skill อื่นๆที่มัน buff เนี่ย อัพไม่ได้แรงขึ้นนะ อย่าง Napalm Vulcan เนี่ย อัพไม่ได้แรงขึ้น Ghost Damage สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะ curse แต่ว่าถ้าอัพแล้วมันมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปทำให้ตัวนั้นติดสถานะ curse มันก็ดีไงทุกคนนึกออกปะเนี่ยเนี่ยติดสถานะ curse แล้วมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นอ่ะทุกไม่ว่าจะสายอาชีพไหน มันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นทุกคนจะเพิ่มธาตุ Ghost จะ Ghost แล้วติดทางฝั่งของ curse อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดแล้ว skill rune เนี่ยทุกคนก็จะต้องเปลี่ยนการอัพถ้าอยากจะมาลองเล่นดู แต่ meta ของตัวอาชีพไหนๆมันก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้มาลองแบบว่าเอ้ยมานั่งอ่านอะไรแบบนี้ดูนะครับ อันนี้คือแค่อาชีพของผมอาชีพเดียวนะ ผมก็เรียกว่า มีสายแตกมาเพิ่มแล้วนะครับสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีบเอาความรู้ดีๆมาแบ่งปันให้อีกนะครับสำหรับอันนี้ใครที่ได้ Master Skill แล้วก็ใจเย็นแล้วกัน ดูดีๆว่าอัพแล้วมันเสียเงินเท่าไหร่นะครับ มันจะขึ้นมาบอกทางขวานะ ผมดันไปอัพแล้วก็เลยโชว์ให้ดูไม่ได้ reset ไม่ได้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์อีกเช่นเคย แล้วคลิปนี้ลาเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ